เหลือแค่2เพลงเท่านั้นนะครับ อะอะไรนะคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า แน่ใจได้เลยอีกทีตลอดเวลาหรือเปล่า <coughs> เอาท่อนต่อไปด้วยเลยแล้วกันนะ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า คิดถึงกันนะครับอ่ะเรามาทวนทั้งฮุกหน่อยดีกว่า แป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อายุก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อย ต้องการได้ยินบ่อยๆว่า น่ารักสุดยอดมากขอปรบมือให้ตัวเองทีหนึ่งครับ คุณเป็นแฟนๆที่น่ารักมากครับทุกๆคน แต่ว่ายังไม่ถึงเพลงนั้นยังไม่ถึงเพลงนั้น ยังขาดเพลงอะไรครับซิงเกิลของ Nat แสดงว่าตั้งใจฟังจริงๆนะเนี่ยน่ารักมากเพราะบางทีถามไปจะตอบไม่ได้นะครับ ฮะ ได้ ดีดีดีครับดีครับ <coughs> จะว่าไปนะครับใกล้ถึงปีใหม่แล้ว ยังไม่ได้ของขวัญอะไรสักชิ้นเลยเนี่ย ฮะ อะไรนะครับ ความลับ ความรัก มันกินได้ไหมนั่นน่ะ <laughs> แม้ความรักเราก็ให้กันอยู่ทุกวันแล้วไง อยากได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้าง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น แค่มีกันและกันจนถึงวันนี้ก็เป็นของขวัญที่ดีเลิศมากแล้วนะครับ จ้ะ พูดเอาใจกันเดี๋ยวก็กินข้าวไม่ลงนะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะมา เพลงเศร้าๆเพลงนี้ แต่ขอให้ร้องตนเคียงข้างกับชื่อเพลงนะครับเพลงนี้นาทีเงียบงันครับ ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกันที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอครั้งสุดท้าย ที่จะมองตาของเธอได้มายืน
ไกลๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที
ท่อนต่อไปขอฟังพร้อมกันดังๆ
ไม่ต้อง ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ไม่ได้ทำแบบนี้นานแล้วขอดูมือได้ไหม น่ารักมาก อย่าเพิ่งเมื่อยนะครับ ขอมือทุกมืออยู่เป็นเพื่อนกันในนาทีเงียบงันนาทีนี้ แต่เปล่งเสียงด้วยก็ดี ทุกสุดท้ายครับ
รู้แล้วว่า รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร โอ้ ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เขาใจ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ปลูกด้วยปุ๋ยชนิดใดครับเนี่ย ใหญ่ได้ขนาดนี้ดอกไม้ เหมือนเอ็มวีไหม <laughs> ตื่นเช้ามาตัดดอกกุหลาบดม ฮะ อะไรนะ ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรเลย แหมพลาดนะพลาดนะควรจะฉีดน้ำหอมมาก่อนนะ อะไรนะ อะไรนะเอาคืน มีงี้ด้วยเหรอครับ นี่เป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกที่ได้เลยนะเนี่ย ดอกกุหลาบใหญ่โต แทนความรัก
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลา หรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า